ชุมชนคึกครื้นและหลายจุดกำลังปรับตัวนะคะ และจากคุณผู้ชมเห็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนสู่รูปธรรมในการเพิ่มโอกาสที่สร้างรายได้จริงๆ ที่ถึงมือถึงกระเป๋าคนในชุมชนจริงๆ พวกเขาทำงานกันอย่างไร วันนี้ขยายประเด็นกับแขกรับเชิญ 2 ท่านออนไลน์จาก 2 พื้นที่นะคะ ท่านแรกค่ะ คุณสัญญามัคครินทร์หรือว่าที่รู้จักกันดีคุณครูสอยอจากโรงเรียนสีชมพูศึกษาอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณธนพลมาลัยค่ะ เป็นช่างฝีมือแกะลายรองเท้าสวยๆจากห้องเรียนบันดาลใจที่แฟงโชว์ให้เห็นเมื่อสักครู่นี้ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เริ่มจากคุณครูสอยอก่อนนะคะ คุณครูเป็นคนรุ่นใหม่กลับบ้านด้วย แล้วก็กิจกรรมล่าสุด วาระสีชมพู คุณครูเห็นอะไรจากการเรียนรู้ของชุมชนและเยาวชนในชุมชนค่ะ
ครับ การที่มีตลาดชุมชนนี่ก็เห็นหลายโอกาสนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของคนในชุมชนเอง แล้วก็ผมก็ทำงานกับเยาวชนเนี่ยเนาะ พื้นที่ตรงนี้ฮะนอกจากมันจะทำให้เราได้เห็นของดีในชุมชนแล้วเนี่ย มันเป็นโอกาสที่เด็กๆครับจะได้มามีส่วนร่วม ในการเห็นของดีจาก ชุมชนต่างๆหรือจากพ่อแม่เขาเอามาขายเนี่ยแล้วเด็กเองก็มีโอกาสได้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเที่ยวหาพวกเราเนี่ย เด็กๆก็ได้แนะนำสถานที่ได้เป็นเวทีฝึกในการนำเสนอแล้วก็ในการ บอกเล่า ที่เขารู้และสิ่งที่เขาอยากรู้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ คือเด็กๆรู้จริงเกี่ยวกับชุมชน แล้วแววตาการนำเสนอแฟงเห็นหลายๆชิ้นงานที่นักข่าวปักหมุดเข้ามานี่หู คือเขาอินอะอินกับความเป็นท้องถิ่นเขาแล้วรู้สึกรักบ้านเขาจริง
ใช่ครับผม
ๆ ค่ะ
ในแง่หนึ่งก็เอ็มผู้เรียนด้วยเนาะ เพราะว่ามีคนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในชุมชนเขาเนี่ยมาฟังเขา มาเห็นสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยมันก็ทำให้เขามีกำลังใจว่าเฮ้ยบ้านเราเจ๋งนะบ้านเรามีอะไรที่น่าสนใจอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงเจ๋งเนี่ยอาจจะเป็นคำที่คนในรุ่นเราใช้ เดี๋ยวขอคุยกับอีกคนนึงรุ่นราวคราวเดียวกัน คุณธนพลนี่เมื่อสักครู่เจ๋งจริงคุณผู้ชม ภาพที่คุณผู้ชมเห็นแฟงโชว์รองเท้าฝีมือเขาส่วนหนึ่งด้วย เริ่มต้นถามก่อนว่าแกะลายรองเท้าสวยๆแบบนี้ไปเรียนจากที่ไหนคะ
ก็ฝึกเองครับ เรียนรู้เอง
ไม่ได้เรียนในห้องเรียนใดๆ
แล้วก็ ไม่ได้เรียนครับแล้วก็เรียนรู้เองครับซื้อมาแกะเองลองผิดลองถูกครับ
ค่ะ พี่ธนพลฝึกนานไหมคะ
ครับผม ฝึกประมาณ2 เดือนครับลองผิดลองถูกมาครับ ก็ ดูตัวอย่างจากตาม YouTube บ้างครับ
ค่ะ แล้วผลงานพอเอาไปโชว์เอาไปจำหน่าย
ครับผม
กระแสตอบรับเป็นยังไงคะ
ก็ถือว่าดีครับ มีออเดอร์มาเรื่อยๆครับ ก็ ทำมาเรื่อยๆครับจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะตอนฝึกกับพี่ธนพลมีแรงต้านจากคนในครอบครัวบ้างไหมว่าอุ้ยฝึกไปทำไมอ่ะ คนในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะเขามองว่าอุ้ยทำจะขายได้เหรอมีบ้างไหมคะแบบนี้
ก็มีบ้างครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มีพอพูด บ้างครับ ก็มีก็ประมาณพ่อแม่เขาก็ว่าแกะอะไรเยอะแยะก็ว่าจะเอาไปขายที่ไหนครับ ประมาณนี้ครับ
เออ ค่ะค่ะแต่เราก็สู้ต่อทำต่อ
ก็ ครับครับสู้
เห็นบอกว่าตอนนี้มีแผนจะไปสอนน้องๆในชุมชนขยายความรู้ต่อด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมครับแล้วก็มีเด็กๆสนใจเยอะครับ ก็ว่าจะ หาเปิดโอกาสว่าจะฝึกสอนเด็กๆด้วยครับ
ค่ะค่ะต้องให้คุณครูสอยอช่วยขยายความเพราะอันนี้เป็นรูปธรรมหนึ่งในการเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็เรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยซึ่งในกระแสการเรียนรู้หลักอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ถูกยอมรับมากนักถูกต้องไหมคะคุณครูช่วยขยายความแล้ว มองเรื่องนี้ยังไง
ผมว่าอันนี้สำคัญมากเลยฮะถ้าเกิดเราได้รู้ว่าเราชอบอะไรเนาะ พอชอบอะไรแล้วเราก็เอาสิ่งที่เราชอบเนี่ยมา มันอันแรกอะมันตอบสนองความชอบของเราเนาะแต่ความชอบเนี่ยมันนำไปสู่เรื่องอาชีพ พอเป็นอาชีพเสร็จปุ๊บเนี่ยมันนอกจากจะสร้างรายได้ให้เราแล้วเนี่ยอย่างที่น้องเอกำลังนำพาเนี่ยมันกำลัง สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วย
อืม
แล้วก็สร้างโอกาสให้คนอื่นๆที่เฮ้ยสนใจเนี่ยความเป็นไปได้ใหม่ๆที่ สามารถหยิบจับจากความชอบอะมาเป็นอาชีพแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจส่งต่อได้อีกเนี่ยฮะผมว่าพื้นที่ในโรงเรียนมันอาจจะมีพื้นที่ตรงเนี้ยน้อยหน่อย
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่เราสามารถทำได้ เลยเนี่ย ก็คือ เราจัดสรรเวลาให้เราแล้วก็ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะทีนี้นอกเหนือจากตอบโจทย์ความต้องการของเราความชอบของเรามาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าของที่มันขายได้อาจจะเป็นในรูปแบบบริการหรือว่าสินค้าก็ได้นะคะทีนี้ไอ้พื้นที่ที่จะนำไปขายอันนี้สำคัญหลายชุมชนหาทางออกด้วยการจัดตลาดไอ้การจัดตลาดเนี่ยคุณครูสอยอองค์ประกอบมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงใครต้องเข้าไปเป็นคนเริ่มเป็นคนหนุนบ้างอะค่ะ
อืม อืม องค์ประกอบของตลาดนี่สำคัญมากเนาะนอกจากเราจะมีของแล้ว
อืม
เราจะมีพื้นที่แล้วเนี่ยเราต้องหากลุ่มเป้าหมายด้วยเนาะ <laughs> คราวนี้กลุ่มเป้าหมายหรือคนที่จะมาจับจ่ายของเรานี่ก็ต้องช่วยกันดูครับว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใคร แต่อย่างในพื้นที่ของเราเนี่ยเราพยายามสร้างตลาดชุมชนเนี่ย ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งเครือข่ายเนาะ แล้วก็จากทรัพยากรที่เรามีอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วสิ่งสำคัญเนี่ยการทำพื้นที่ตลาด onsite อาจจะไม่พอเนาะ
ค่ะ
ออนไลน์หรือว่าการสื่อสารทางโลกโซเชียลนี่ก็อาจจะจำเป็นเหมือนกันในยุคนี้ครับ
ค่ะค่ะพี่ธนพลล่ะคะตลาดที่พี่ธนพลอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ที่ทำงานกันอยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะมันเห็นอะไรบ้างผ่านตลาดและเห็นการปะทะระหว่างคนหลายๆรุ่นในตลาดยังไงบ้างค่ะ
ครับผม ก็ถือว่าดีครับได้เปิดโอกาสให้เด็กๆและเยาวชน ได้นำสิ่งของ อาหารแล้วก็ มาวางจำหน่าย ทำให้ สร้างรายได้ ให้กับเด็กและเยาวชนได้ครับ
อืม
ครับ
เยาวชนตื่นตัวกันไหมคะในพื้นที่ที่สุรินทร์ใช่ไหมคะ
ครับผมก็ตื่นตัวกันครับ ก็ ผลออกมาก็ได้ดีครับ
แล้วพี่ธนพลคาดหวังอยากจะเห็นตลาดที่บ้านมันเติบโตแบบไหนอยากจะเห็นมีอะไรเพิ่มอีก
ก็อยากให้มีตลาดแบบนี้มาเรื่อยๆครับก็อยาก ค้าขายกันแบบนี้ครับ แล้วก็
ค่ะ
ครับผม
ให้พูดอีกได้นะไม่จำกัดเวลา
ครับผม
เอ็นดูน่ารักค่ะขอบคุณค่ะปิดท้ายที่ครูสอยอแล้วกันค่ะคุณครูขาแฟงเห็นว่าโควิดมันเข้ามากระแทกระบบการศึกษาอย่างแรงเลยค่ะครูแล้วมันเห็นด้วยว่าการศึกษามีแผลแค่ไหนแล้วก็เห็นว่าชุมชนเข้ามาช่วยอุ้มได้มากแค่ไหนอยากจะให้ครูฝากตรงนี้เรื่องการเรียนรู้นอกห้องเรียนกับการต่อยอดสู่อนาคตของเยาวชนด้วยค่ะ
มีอะไรจะพูด
ผมว่าการศึกษาเราต้องปรับพอสมควรเนาะอย่างเดิมทีนี่เราจะให้คุณค่ากับการเรียนรู้ในระบบ โดยครูหรือว่าโดยโรงเรียนนี่ก็จะมีอำนาจในการจัดการศึกษาเนาะแต่เราได้คำตอบแล้วว่าไม่เพียงพอ เราต้องให้ชุมชน ต้องให้ตัวผู้เรียนหรือว่าต้องให้องค์กรต่างๆเนี่ยมามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาที่ มันยืดหยุ่นแล้วมันก็สอดคล้องกับโจทย์ของเขาจริงๆเนาะ อย่างการทำตลาดนี่ก็เป็นพื้นที่นอกจากจะสร้างรายได้สร้างการมีส่วนร่วมแล้วผมว่านี่คือพื้นที่เรียนรู้สำคัญเหมือนกัน ที่จะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ไม่ใช่มิติเรื่องการศึกษาเนาะแต่มันไปเป็นมิติของชุมชนสังคมเศรษฐกิจแล้วก็ พื้นที่สร้างสรรค์ต่างๆแล้วก็โอกาสต่างๆด้วยครับ
ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะคะส่งพลังให้กับทั้งสองท่านจากสองพื้นที่ในฐานะคนรุ่นใหม่ที่วันนี้ไปกระตุ้นให้ชุมชนได้เกิดการเรียนรู้ได้เกิดการเชื่อมต่อของคนหลายวัยนะคะแล้ววันนี้เราเห็นโอกาสของทั้งสองชุมชนด้วยนะคะส่งพลังให้สองพื้นที่แล้วเชื่อว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้น่าจะไปเติมแรงบันดาลใจให้กับหลายพื้นที่นะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ